คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้นะครับรัฐบาลออสเตรเลียนะครับเขามีการออกกฎนะครับว่าจะไม่ให้วัยรุ่นนะครับที่อายุต่ำกว่า 16 ปีเนี่ยใช้งานโซเชียลมีเดียเลยแม้แต่แพลตฟอร์มเดียวครับซึ่งก็กลายเป็นเรื่องที่มีการถกเถียงกันอย่างแพร่หลายครับว่าเหมาะสมหรือเปล่ามันส่งผลดีมากกว่าผลเสียจริงไหมในวันนี้นะครับบรรดายักษ์ใหญ่ด้านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาก็ออกมาโต้แย้งมาตรการนี้ของรัฐบาลออสเตรเลียครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอการทำอย่างนี้เนี่ยส่งผลเสียต่อเด็กมากกว่าผลดีครับ สวัสดีครับ World Snapshot กับผมบิ๊กพรนายนิธิธนาพรกุลครับคุณผู้ชมครับผู้ให้บริการแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียยักษ์ใหญ่หลายเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็น X Meta หรือว่า Snapchat หรือว่า TikTok เลยทำนองนี้ครับเขาก็มีการออกมาเรียกได้ว่าหาเอาข้อมูลเนี่ยมาโต้แย้งกับรัฐบาลออสเตรเลียครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีการจะออกนโยบายตัวหนึ่งครับที่จำกัดนะครับไม่ให้ผู้ที่อายุต่ำกว่า 16 ปีเนี่ยสามารถใช้งานแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเหล่านี้ได้ด้วยเหตุผลที่ว่ากระทบต่อสุขภาพจิตของเด็กนะครับแล้วก็ส่งผลต่อการเรียนรู้ต่างๆอย่างมากซึ่งเหล่านี้นะครับบริษัทแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเขาบอกว่ามันขาดการปรึกษาพูดคุยกันอย่างละเอียดครับโดยเขาบอกว่ารัฐบาลออสเตรเลียเนี่ยอ้างแต่ว่า ผลการศึกษานะครับบอกว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของเด็กแต่ไม่เคยพูดถึงข้อดีของมันเลยนะครับว่าข้อดีของโซเชียลมีเดียเหล่านี้เนี่ยมันก็มีนะครับผมอาจจะไม่ได้กระทบต่อเด็กมากขนาดนั้นหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอาจจะให้คุณมากกว่าโทษก็ได้ครับ โดย X นะครับก็มีการระบุในคำร้องนะครับที่ออกมาครับว่ามาตรการแบนเนี่ยอาจจะส่งผลเชิงลบต่อเด็กและละเมิดสิทธิการแสดงออกและการเข้าถึงข้อมูลอย่างเสรีของเด็กยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยกฎหมายยังมีความคลุมเครือครับและมีปัญหาอย่างมากและยังไม่มีหลักฐานบ่งชี้ได้ว่าจะมีการบังคับใช้กฎหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างไรด้านฝั่ง เมตา นะครับเป็นบริษัทแม่ของ Facebook นะครับแล้วก็ Instagram นะครับเขาก็มีการกล่าวในคำร้องเหมือนกันครับว่าการแบนดังกล่าวเนี่ย จะต้องล้มเหลวอย่างแน่นอนครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่มีการปรึกษาหารือกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือว่าผู้ที่เชี่ยวชาญอย่างเพียงพอครับโดยบริษัทเนี่ยระบุว่าควรใช้เวลาเพิ่มเติมเพื่อศึกษากฎหมายฉบับนี้และออกมาใช้ได้อย่างถูกต้องถัดมาครับด้าน TikTok นี่ก็เป็นโซเชียลมีเดียยักษ์ใหญ่จากจีนนะครับก็มีความกังวลนะครับถึงข้อจำกัดด้านความเป็นส่วนตัวครับซึ่งรวมถึงกฎที่ซับซ้อนนะครับแล้วก็ขัดแย้งกับกฎหมายอื่นๆในออสเตรเลียนะครับแล้วก็ระยะเวลาในการปรึกษาหารือกันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับการเร่งรัดให้ผ่านกฎหมายดังกล่าวเนี่ยมีความเสี่ยงอย่างร้ายแรงครับซึ่งจะเกิดผลกระทบไม่พึงประสงค์ซึ่งบริษัท TikTok ก็ระบุอย่างนี้ครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นไปในทิศทางเดียวกันว่าไม่มีการปรึกษาหารือกันก่อน อย่างไรก็ตามนะครับรัฐบาลออสเตรเลียเนี่ยเขาไม่ได้แบนทั้งหมดครับบางแพลตฟอร์มเนี่ยก็ยังได้รับข้อยกเว้นนะครับเช่น YouTube ครับเพราะรัฐบาลเนี่ยเขาเข้าใจนะครับว่าวัยรุ่นยุคนี้เนี่ยจำเป็นต้องใช้ YouTube ในการศึกษาเล่าเรียนเพิ่มเติมนะครับหรือว่าใช้ในเหตุผลอื่นๆได้ความบันเทิงก็ดีหรือว่าการหาความรู้เพิ่มเติมนอกห้องเรียนเนี่ย YouTube เนี่ยตอบโจทย์ได้มากกว่า อย่างไรก็ตามนะครับแม้แพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่ต่างๆจะออกมาโต้แย้งเกี่ยวกับนโยบายนี้ครับแต่ทางด้านนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียเนี่ยเขาก็ยืนยันนะครับยืนกรานเลยว่าจะนำนโยบายเนี่ยมาใช้นะครับเพราะเขามองนะครับเขาตัดสินใจเลยเขาบอกว่า ผลดีของมันเนี่ยมีมากกว่าแน่นอนครับหมายถึงว่าเอากฎเนี่ยมาใช้เนี่ยจะมีผลดีต่อเด็กมากกว่านะครับมากกว่าผลเสียที่จะเกิดขึ้นและเขาก็บอกว่ามันเป็นการปกป้องนะครับเยาวชนของชาตินะครับให้เรียกได้ว่ามีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัยจากการเป็นเกี่ยวกับสุขภาพจิตนะครับแล้วก็ทำให้ครอบครัวหรือว่าผู้ปกครองเนี่ยสบายใจด้วยเพราะว่าเขาก็มีการอ้างอย่างเดิมครับว่ามันมีผลศึกษาว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมันทำให้เด็กเนี่ยมีปัญหาสุขภาพจิตอย่างเช่นจิตตกนะครับหรือว่า เกิดการเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อนหรือว่าผู้ที่ใช้โซเชียลมีเดียอื่นที่เขาอาจจะมีการโชว์สิ่งของต่างๆที่มันเรียกว่าหรูหราหรือว่าใช้ชีวิตแบบหรูๆเนี่ยครับแล้วแต่ว่าตัวเองเนี่ยทำไมใช้ชีวิตได้แค่นี้มันก็เกิดการเปรียบเทียบกันอะไรทำนองนี้ครับนี่เป็นเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียก็มาดูกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วออสเตรเลียจะเอายังไงกับนโยบายนี้ครับ